ทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ เรามาดูของอัปเดตจากทางฟรีฟายกันก่อนค่ะ นี่กิจกรรมแรกนะคะ อาหารมื้อนี้รับอะไรทานดีครับนี่เลยนะคะแม็กซิมขอแนะนำเมนูสุดอร่อยจะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ ทุกคนนี่แค่ 99 เพชรก็จะได้กล่องดวงใจแสนอร่อยไปครอบครองนะคะ ถ้าเกิดว่า 299 เพชรนะคะ ก็จะได้ระเบิดเบอร์เกอร์ยักษ์ไปครอบครองนะคะ ทุกคนนี่กิจกรรมนี้นะคะ มีตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 มีนาคมนี้นะคะ ทุกคนต่อมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะคะ reload โหมดคนครูนะคะ มือปราบอาหารแห่งเกาะสวรรค์นั่นเองนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะคะ ต่อไปทุกคนยิงเลยฮะ อ่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนได้ ice wall เบอร์เกอร์มานะคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายนี่ เรียบร้อยแพ็คเบอร์เกอร์นะคะ จะเป็นชุดแฟชั่นผู้ชายแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะทุกคนนี่จะเป็นเบอร์เกอร์ ice wall แบบนี้นะคะ ทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ มีตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 22 มีนาคมนี้นะคะ นี่ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับแฟชั่นใหม่แกะกล่องแบบคน cool มือปราบอาหารแห่งเกาะสวรรค์นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย
Good morning ทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับอุ๋มอิ่มกันอีกแล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้อิ่มเพิ่งตื่นนะคะทุกคนแล้วก็ดูจากสภาพหน้าก็น่าจะรู้นะคะว่าสภาพอย่างนี้ <coughs> กล้าถ่ายได้ไง เอาเป็นว่าไม่เป็นไรทุกคนวันนี้นะคะ อิ่มจะมาทำคลิป vlog 1 วันของ Umim Channel ให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งลุกมาจากเตียงเลย แล้วก็จับกล้องแล้วก็มานั่งถ่ายทุกคนดูเลยนะคะ แล้วก็วันนี้อิ่มไม่มีไปไหนนะทุกคนอยู่แต่บ้านนะคะทำงานที่บ้านแล้วก็ กินน้ำแบบ แล้วก็เมื่อวานทุกคนมีไปหาหมอฟันมานะทุกคน คือเพิ่งไปเปลี่ยนยางฟันมาแล้วก็ไปปักหมุดเขาเรียกว่าอะไรปักสกรูหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนั่นแหละอยู่ข้างบนเหงือกตรงนี้นะคะรู้สึกปวดมาก แล้วก็เพิ่งเป็นประจำเดือน แล้วก็จะมีอาการปวดท้องนิดหน่อยก็เลยดูแบบดูโทรมๆมากเลยทุกคน สภาพหน้าแบบโอ้ my god ไม่ไหวแล้วต้องไปล้างหน้าก่อนทุกคน ตอนนี้พี่ทีมก็
น้ำกินหน่อย
อะไร
น้ำกินหน่อย
เตือน
เลย อืม
ทุกคนพี่ทีมไม่อยากให้เห็นหน้าสด เฮ้ยไม่เหมือนอิ่มเลยอะนี่ทุกคนเดี๋ยวอิ่มจะไป แปรงฟันก่อนนะคะ อุ้ย สครับจะหมดแล้วอะที่แรกหญิงจะใช้ตอนอาบน้ำนะทุกคนแต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายตอนอาบน้ำให้ดูเนาะแล้วก็จะสครับผิวไว้ดูเลยละกัน นี่นะทุกคนอันนี้คือสครับมานาคาเวียนะคะตัวนี้อิมบอกเลยก็ได้ว่าเป็นตัวที่อิมทำขึ้นมาใช้เองนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุกคนหลายๆคนชอบทุกคนคิดว่าจะขายด้วยนะ ดู อันนี้คือสครับไปเลยนะเพราะว่าตรงแขนนี้มันเปียกอยู่แล้ว คือทุกคนถ้าเกิดว่าใครติดตามอิมช่วงแรกๆนะอิมอะดำกว่าพี่ทีมมากแล้วทีเนี้ยอิมคือแบบลองทำสครับลองทาผิวลองทำแบบดูแลผิวทุกคนแล้วแบบเฮ้ยมันขาวขึ้นมาจริงๆอะดูดิดูสภาพผิวตอนนี้อิมดิเนี่ย คือมันขาวมากเลยนะเอาจริง สีมันสวยมากมันออกสีแบบส้มๆชมพูชมพูอย่างนี้นะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากกลิ่นติดตัวเลยทุกคนอุ้ย เสียดายมันตกทุกคน เนียนมากทุกคน ไม่รู้มันโฟกัสหรือเปล่าเนี่ย มันเนียนมากเนียนจริงๆ ทุกคนอิมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตัวกันแล้วอิมจะบอกนะว่าอิมใช้ครีมอะไรบ้างนะคะทุกคน อิมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยว ต่อไป
มันบ่แม่นของง่าย
ได้ยินเสียงอะไรวะ
มันบ่ตาย
ต่อไปทุกคนอิมจะมาหน้านะคะ
ยีดหม้อ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรอตอนที่อิมมาหน้าเสร็จเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคทุกคน เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าอิมอะจะใช้แบบนวดด้วยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะทุกคนอิมจะต้องทาครีมบำรุงผิวจะใช้เป็นตัวนี้นะดูสภาพขวดสิ จะหมดแล้ว ผิวตัวเสร็จแล้วนะคะก็มาที่ผิวหน้ากันต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเช็ด โอเคค่ะทุกคนตอนนี้อิ๋มก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยจะแต่งตัวแบบนี้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันชวนพี่ทีบอกไปกินข้าวก่อนไม่รู้จะพาไปหรือเปล่าไปทุกคน let's go ว่าไง
เธอถ่ายคลิปอะไรของเธอ
ถ่ายคลิป vlog 1 วัน ไฟไม่มี
ไปไหน
อะไร
จะไปไหน
ไปกินข้าว
เข้าที่ไหน
ไม่รู้เธอต้องพาเขาไป
ไปอะไรเขายังงงอยู่เลยเนี่ย
ทำไมอะ
เดี๋ยวเขาทำโทรศัพท์ไอ้แม็กก่อนที่ละ
ทำอะไร
ทำโทรศัพท์แม่พัง
จะไปไหนคะ ถามอะจะไปไหน
เดี๋ยวไงครับ
กินร้านไหน
ร้านที่เธอชอบเธออยากไปกินร้านไหนละจ๊ะ อยากไปร้านไหนอะ
ร้านเดิมป่ะ
ร้านเดิมร้านไหนอะ
ที่เราไปกินมา
เขาจะรู้กับเธอไหมเลยกินหลายร้านเลย
เอ้ย เธอคิดว่าร้านไหนอร่อยอะ
ไม่รู้เหมือนกันที่รัก
ร้อนมากเลยทุกคน
เขาขอแค่กินกับเธอเขาก็อร่อยมาแหละ
ค่ะ
ว่าไง วันนี้วันนึกว่ากูจะรอดจาก MK แล้วนะ
ไม่ร้อนค่ะ
สุดท้ายก็เหลือ MK
ทำไมอะ MK แล้วทำไมอะ
เออ อยู่กับไอ้เคนเนมไม่ก็ MK อยู่กับเธอก็ MK
ไม่อยากกินอ่ะ
เวลาไปไหนก็ MK
ก็มันไม่มีอะไรกินอ่ะฟูจิไม่เปิดไม่เอาขี้เกียจไปอีก
ก๋วยเตี๋ยวไง ทำไมเธอไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ ตากล้อง
4 3 2 1 5 4 3 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4วันนี้คุณแม่กินอะไรครับ ตอนนี้อิ่มกำลังท้องอยู่นะทุกคน บอกเขาดีเลย
เอาดี
ใช่
เลยละ
<laughs>
ไร้สาระ
เอ้า แล้วจะเอาไงกับเขาอ่ะ
อะไรอ่ะแล้วไง
จะเอาไงอ่ะ
เอาไง
หวานสักวันได้ไหม
ที่รักเดี๋ยวเขาเอานี่ให้นะ
ทำอะไรอะเธอต้มกุ้งเขากินเหรอที่ร้าน
นี่อะไรนะ ของโปรดไม่ใช่หรอ
ไหนกินยั่วดิกินยั่ว อี ผมอิ่มกินจุ อันนี้อะไรเนี่ยน้ำต้มยำ กับอะไรเนี่ย
แจ่วฮ้อน
อันนี้ ต้มยำกุ้งอันนี้อะไรแจ่วฮ้อน แล้วเนี่ย ผมอิ่มแซ่บ ทุกคนว่าถ้าอิ่มไปเกาหลีเนี่ยอิ่มจะหน้าตาดีแค่ไหนอะให้เดา
นี่ ได้ผัวใหม่เลย
เราก็จะคีบมันลงโต๊ะเลยก่อน
แฟน อิ่มยัง
เธอกินนิดเดียวให้เขามาเก็บปาก
โหมัวเลย โหดูพี่พิมกิน พี่พิมกิน กินต่อนะเดี๋ยวเขาขอไปนี่แป๊บนึง
เอา
เข้าไปนี่แป๊บนึง
ไปไหนอะ
ไป ห้องน้ำ ไปห้องน้ำก่อน
ขึ้นรถ ไปไหน
ก็จ่ายตังค์เลยนะอันนี้ที่เหลือจ่ายตังค์ไว้เลย เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
ทิ้งเขาไว้นี่
เฮ้ยจ่ายตังค์เลยเดี๋ยวเขามาแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อนบ๊ายบาย แดดร้อนมาก Let's go มีคนเขาก็บอกว่าดี ลองใช้ดีกว่า
ไม่เป็นไร
โอ้ my god โอเคทุกคนเดี๋ยว อิมว่าน่าจะได้จบคลิปเท่านี้แหละเพราะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปแล้วนะคะ
จบแล้วเหรอ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วทุกคนบ๊ายบาย
คลิปเธอน่าดูมาก
ใช่น่าดูมากแค่นี้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดอยากให้ถ่ายคลิป vlog ทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย